การปรับลดพนักงานอีกแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นการปรับลดพนักงานในอุตสาหกรรมเทคค่ะพี่เฟิร์น
ค่ะ
สำหรับ Scale AI ค่ะในตอนนี้เขาปลดพนักงานไป 14% แล้วนะคะ หลังจากที่ Meta เนี่ยเข้าลงทุน คือไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ Meta เนี่ยลงทุนไป 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในบริษัท Scale AI และจ้างผู้ก่อตั้ง Alexandr Wang เนี่ยเข้าร่วมงาน บริษัท Startup ด้าน AI รายนี้กลับประกาศปรับลดพนักงานประจำจำนวน 200 คน หรือคิดเป็น 14% ของพนักงานทั้งหมด ซึ่งทาง CEO รักษาการของ Scale AI เอง ซึ่งเข้ารับตำแหน่งแทนหวังเมื่อช่วงวันพุธนั้น ที่ผ่านมา ซึ่งบริษัทก็ขยายศักยภาพด้าน Generative AI เร็วเกินไป แล้วก็เกิดโครงสร้างการบริหารที่มีความซับซ้อนเกินความจำเป็น ซึ่งก็ย้ำว่า Scale AI เองก็ยังคงเป็นบริษัทที่มีทรัพยากรแล้วก็เงินทุนอย่างเพียงพอ สำหรับดอชก็ยังกล่าวอีกว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของตลาด แล้วก็ความต้องการของลูกค้าได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย และบริษัทเนี่ยจะเพิ่มจำนวนพนักงานอย่างมาก ในหน่วยธุรกิจแอปพลิเคชันต่างๆ ในช่วงครึ่งปีหลัง ซึ่งก็รวมถึงหน่วยธุรกิจองค์กร ภาครัฐ และรวมไปถึงภาครัฐต่างประเทศด้วยส่วน Scale ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประวัติเขาเป็นยังไง คือก่อตั้งขึ้นในปีคศ 2016 แล้วก็เป็นที่รู้จักมาอย่างยาวนานในฐานะที่เป็นผู้ช่วยบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่อย่างเช่น OpenAI Google แล้วก็ Microsoft ในการเตรียมข้อมูลที่ใช้ฝึกโมเดล AI ชั้นสูง ตามรายงานของ Bloomberg News เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา Scale เองก็ถือว่าสร้างรายได้ไปประมาณ 870 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 แล้วก็คาดว่ารายได้นี้จะเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปีนี้ ในเดือนมิถุนายนค่ะ Meta ก็สรุปการลงทุนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ใน Scale โดยได้เข้าถือหุ้น 49% ของบริษัท ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการลงทุนด้าน AI ขนาดใหญ่ของ Meta ด้วย และแม้ว่า Scale AI จะครองตำแหน่งผู้นำในตลาดด้านการให้บริการ ส่วนประกอบสำคัญในการสร้างโมเดล AI แต่ว่าตัวบริษัทเนี่ยก็กำลังเผชิญกับการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น จากคู่แข่งหน้าใหม่และหน้าเก่าอย่างเช่น Turing Invisible Technologies แล้วก็ Labelbox รวมไปถึง Uber Technologies ซึ่งต่างก็ให้บริการที่ตอบสนองความต้องการข้อมูลที่ไม่มีที่สิ้นสุดของนักพัฒนา AI เช่นกันนอกจากนี้ลูกค้าบางรายของ Scale เองก็เริ่มแสดงความกังวล ว่าการที่ Meta เนี่ยเข้ามาถือหุ้นในบริษัท อาจทำให้ Meta เนี่ยเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกระบวนการพัฒนา AI ของพวกเขา ซึ่งก็ส่งผลให้ลูกค้าเนี่ยหันไปให้ความสนใจบริการของคู่แข่งมากขึ้น โดยบริษัทคู่แข่งหลายแห่งก็รายงานว่ามีความสนใจจากลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่ดีลระหว่าง Meta กับ Scale เกิดขึ้นค่ะ และก่อนที่จะมีการปลดพนักงาน บริษัท Scale AI ก็มีพนักงานทั่วโลกราวๆ 1,400 คน โดยโฆษกของบริษัทก็ระบุว่าพนักงานที่ได้รับผลกระทบได้รับแพ็กเกจชดเชยเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้บริษัทก็ยังจะยุติสัญญาการทำงานกับฟรีแลนซ์หรือผู้รับจ้างจำนวน 500 ราย จากพันๆรายทั่วโลกอีกด้วย แล้วก็ยังกล่าวเสริมว่าในตอนนี้กำลังปรับโครงสร้างธุรกิจด้านข้อมูลให้มันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถเดินหน้าต่อได้เร็วขึ้น แล้วก็มอบโซลูชันข้อมูลที่ดียิ่งขึ้นให้กับลูกค้า Gen AI แล้วก็เสริมว่าตอนนี้ยังมีแผนลงทุนอย่างจริงจัง รวมไปถึงการเปิดรับพนักงานจำนวนมากในธุรกิจ AI สำหรับในภาคเอกชนและภาครัฐด้วย ซึ่ง Meta ค่ะก็ถือว่ากำลังจะเดินหน้ารุกใหญ่เลยนะคะในการจ้างงานบุคลากรด้าน AI ด้วยงบลงทุนระดับหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับคู่แข่งอย่าง OpenAI ซึ่ง CEO Mark Zuckerberg เองก็ได้แต่งตั้ง Alexandr Wang ให้มาดำรงตำแหน่งซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญนะคะคือ Chief AI Officer ที่จะดูแลหน่วยงานใหม่ของบริษัทที่มีชื่อว่า Meta Super Intelligence Lab ขณะเดียวกันก็จะมีพนักงานบางส่วนของ Scale AI เนี่ยค่ะจะย้ายนะคะไปร่วมงานกับ Meta ด้วยค่ะ ก็ถือว่า เอาจริงการปรับนะคะลดพนักงานนะคะมีหลายอุตสาหกรรมนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าการที่ Meta เข้าไปลงทุนเพิ่มงบลงทุนกลับกลายเป็นลดนะคะจำนวนพนักงานมากยิ่งขึ้นค่ะ
นะคะจริงๆแล้วเรื่องของ layoff เนี่ยไม่ได้น้อยลงเลยนะคะย้อนกลับไปข้อมูลที่ layoff .fyi นะคะปีที่แล้วทั้งปี 2024 นะคะเราพบว่ามีการลดคนไปทั้งหมดเนี่ย 152,000 คนในอุตสาหกรรมเทคนะคะในปีที่แล้วจากประมาณ 551 บริษัทนะคะครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราพบว่ามีการลดคนไปแล้วนะคะราว 74,400 คนนั่นก็แปลว่าจริงๆแล้วตัวเลขของคนที่ถูกลดลงเนี่ยนะคะหรือว่าถูกให้ออกจากการทำงานในอุตสาหกรรมเทคเนี่ยถ้าเทียบครึ่งปีก็เท่ากับครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วพอดีพอดีเลยนะคะนั่นแปลว่าภาพรวมของการเลย์ออฟไม่ได้น้อยลงแต่ว่าเพียงแต่ตัวเลขรายงานอาจจะไม่ได้ถี่ขึ้นแต่ที่น่าสนใจก็คือฝั่งของรัฐบาลหลังจะมีกระทรวงดอชเข้ามาซึ่งตอนแรกอีลอน
ค่ะ
มัสก์เขาเป็นเจ้ากระทรวงเนาะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะแต่ตัวดอชเองเนี่ยนะคะถ้าเอาจากคำสั่งดอชอย่างเดียวเนี่ยเขาลดคนที่เป็นราชการลงไปเนี่ยนะคะประมาณ
ค่ะ อืม
68,000 คนแล้วนะคะในปีนี้แต่ว่าถ้านับ
ค่ะ
จากการถูกปลดคนในรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยนะคะรวมแล้วเนี่ยถ้ารวมดอชด้วยนะคะก็เท่ากับ 180,000 คนโดยประมาณแปลว่าจริงๆการลดคนในฝั่งสหรัฐนั้นมีต่อเนื่องนะคะในทั้งรัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนอย่างอุตสาหกรรมเทคโนโลยีด้วยเหมือนกันนะคะเพื่อสิ่งหนึ่งก็เห็นได้ชัดแล้วค่ะว่าหลังจากมีเทคโนโลยีเข้ามานะคะเขาก็ต้องการประสิทธิภาพที่มากขึ้นนั่นเองฝากกดติดตามกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ